นี่ตีสี่สิบเอ็ดนาทีเรามาถึงตรงออฟฟิศของบุญศิริแล้วครับ รถทัวร์คันนี้บังอยู่ ตึกข้างหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป เช็คอิน โอเคนะครับ วันนี้เราจะไปเกาะหมากครับ อันนี้คือออฟฟิศ Boonsiri Ferry ครับ วันนี้เราไปเกาะหมากกัน ตอนนี้ตีสี่สิบห้านาทีครับ
Come first check in first ครับ booking number and passport ครับ
เราใช้บัตรประชาชนพาสปอร์ต กับ Booking Number ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้ตั๋วรถเอ้ยตั๋วรถตั๋วเรือมาครับผม เอาลงทะเบียนรับตั๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถแล้วครับผม ตอนนี้ประมาณตีสี่ยี่สิบครับผม เรา มาลงทะเบียนตรงออฟฟิศของบุญศิริครับผม แล้วก็ได้ตั๋วมา ตอนนี้อยู่บนรถแล้วครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะก็จะเป็นรถบัสแบบนี้นะครับผม บนรถบัสก็มี ห้องน้ำครับ เราจะออกเดินทางตีห้าครับ ถึงเกาะหมากประมาณเที่ยงสิบห้านาทีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บุญศิริครับผม ออฟฟิศตรง ถนนพญาสุเมนครับผม ซอยไกรศรีครับ เราต้องมาเช็คอินลงทะเบียนรับตั๋วก่อน อันนี้เรารับตั๋วเรียบร้อยแล้วครับผม รถจะออกตอนตีห้าครับ ออฟฟิศของบุญศิริอยู่ตรงข้ามโรงแรมคาซาวิมายานะครับผม
ข้างบนเต็มแล้วติดเลย
ตรงนี้ครับ
แปดสี่ต่อไปแล้วนะติดเครื่องออกแล้ว
I don't let my daughter alone.
ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วครับผม อยู่ตรงออฟฟิศของบุญศิริที่ ถนนพญาสุเรนซอยไกรศรีนะครับผม ตามเวลาคือรถจะออกตอนตีห้าครับ ตอนนี้ตีสี่สี่สิบกว่านาที แล้วก็ไปถึงที่เกาะหมากท่าเรืออ่าวนิดประมาณเที่ยงสิบห้านาทีนะครับผม เมื่อก่อนออฟฟิศของบุญศิริจะอยู่ตรงถนนตานีครับ ตอนนี้เขาย้ายมาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภามาอยู่ตรงนี้ครับผม ตีสี่สี่สิบสี่นาทีรถออกจากออฟฟิศบุญศิริแล้วครับผม เมื่อกี้พูดชื่อถนนผิดถนนพระสุเมนนะครับผม ซอยไกลสี่ครับผม ติดกับถนนข้าวสารครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเกาะกูดหรือว่าเกาะหมากนั้นเราต้องจองตั๋วผ่านบุญศิริก่อนนะครับผม แล้วก็มาลงทะเบียนรับตั๋วในวันที่เดินทาง อย่างวันนี้เราเดินทางรถจะออกตีห้าใช่ไหม เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตีสี่สิบห้าถึงตีสี่ ตีสี่ห้าสิบโดยประมาณครับผม ก่อนรถออก แต่แต่ตอนนี้คนลงทะเบียนหมดแล้ว ตีสี่สี่สิบสี่รถรถก็ออกแล้วครับผม เวลาคือไปถึงที่เกาะหมากท่าเรืออ่าวนิด เที่ยงสิบห้าก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงนิดๆครับผม ตอนนี้ประมาณหก หกโมงสิบสามนาทีครับ ประมาณเจ็ดโมงสิบห้ารถจอดแวะปั๊มครับผม ให้ลงมาเข้าห้องน้ำกันครับ อยู่แถวระยองครับผม เจ็ดโมงสิบห้านาทีครับผม รถจอดแวะปั๊ม เข้าห้องน้ำซื้อกาแฟกันครับผม อยู่ที่ระยองครับ ก็จะไปเกาะหมากครับ เราจองบุญศิริเรือเร็วไว้ทั้งรถและเรือครับผม ขาไปหนึ่งพันหนึ่งร้อย ขากลับหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ วันนี้เราออกเดินทางจาก แถวถนนข้าวสารนะครับผม ตรงซอยไกรศรีถนนพระสุเมรุ ตั้งแต่ตีห้าครับผม จะถึงที่เกาะหมากประมาณเที่ยงสิบห้านาที รวมๆประมาณเจ็ดชั่วโมงครับ เจ็ดโมงสามสิบสองครับ รถออกจากปั๊มแล้วครับผม หลังจาก แวะพักเข้าห้องน้ำห้องท่ากัน ก็แวะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับผม ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบสี่ครับ เรามาถึงตรงออฟฟิศของบุญศิริ ที่ตราดแล้วครับผม แล้วก็ น่าจะพักสัก สักแป๊บแล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมศอกครับ เก้าโมงห้าสิบหกนาที เรามาถึงตรงออฟฟิศของบุญศิริแล้วครับผม แล้วก็เช็คอินอีกรอบหนึ่งก็จะได้มา ได้สติกเกอร์ แปะเสื้อแล้วก็ คาดกระเป๋าครับผม แล้วก็อีกประมาณห้านาทีก็จะมีรถไปส่งที่ท่าเรือแหลมศอกครับ โอเคนะครับ ถึงแล้วก็จะเดินมาเช็คอินตรง อ่าใกล้ๆกับร้านกาแฟครับผม เขาก็จะแจกสติกเกอร์แปะเสื้อแล้วก็ติดกระเป๋าให้ครับ วันนี้เราจะเดินทางไปเกาะหมากนะครับผม แต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปทั้งเกาะหมากเกาะกูด เดี๋ยวจะมีรถไปส่งที่ท่าเรือแหลมศอกครับ ตอนเราจองรถเรือมามันจะมีให้ ให้เลือก food pack package ด้วยนะครับผม เลือกอาหารนะครับผม ขามาเราเลือกเป็นปอเปี๊ยะครับ ขากลับเราเลือกเป็นข้าวผัดครับ คือรถที่จะไปส่งที่ท่าเรือแหลมศอกเราจะไปเกาะหมากครับชุดแรก มีประมาณสิบสองคน นี่คือบรรยากาศของออฟฟิศบุญศิริตรงแหลมศอกครับผมตราดครับ สิบโมงห้านาที เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปท่าเรือแหลมศอกครับ เราจะไปเกาะหมากกันครับ ตรงออฟฟิศของบุญศิริจะมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ขับรถมาเอง ตอนนี้สิบโมงแปดนาทีครับ เรากำลังจะไปตรงท่าเรือแหลมศอก ประมาณสิบโมงสิบสองนาทีเรามาถึงตรงท่าเรือแหลมศอกครับ ก็จากออฟฟิศบุญศิริมาตรงท่าเรือก็ไม่เกินห้านาทีครับผม นี่คือเรือของบุญศิริครับ เป็นเรือคาตามาราน
Sellaista mietin tässä. Mä väsyn ja taivu syömään. Nyt mua niinku väsyttää. Mä en tiedä, onko tää pieni tämmönen, että tää on ollut aikataulu.
ลงเรือลำนี้ครับ จะมีสองชั้นครับข้างล่างจะเป็นห้องแอร์ครับ แล้วก็มี นั่งข้างบนด้วยครับ ด้านบนก็จะเป็นที่นั่งโล่งๆแบบนี้ครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นห้องแอร์ เรือลำโน้นจะไปเกาะกูดครับ ของเราไปเกาะหมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เกาะหมากครับ ท่าเรืออ่าวนิด ด้านล่างจะเป็นห้องแอร์แบบนี้ครับผม ข้างบนจะเป็นโล่งๆ แล้วแต่ชอบครับ เราขอนั่งเย็นๆแล้วกัน ตอนนี้สิบโมงครึ่งเรือขยับออกจากท่าเรือแหลมศอกแล้วครับ เรากำลังจะเดินทางไปเกาะหมากครับผม ลงที่ท่าเรืออ่าวนิดครับ วันนี้เราใช้บริการของบุญศิริเรือเร็วครับ ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีถึงเกาะหมากแล้วครับผม เราออกมาตอนสิบโมงครึ่ง ก็ประมาณ สี่สิบกว่านาทีห้าสิบนาทีครับผม สี่สิบเจ็ดนาทีถึงห้าสิบนาที ถึงท่าเรือเกาะหมากแล้วครับ ท่าเรืออ่าวนิดครับผม ตอนนี้เราถึงเกาะหมากแล้วครับผม ประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ นาทีเรามาถึงเกาะหมากแล้วครับผม ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบเก้า นาทีครับ มีรถของเกาะหมากโคโค่เคปมารับครับ เราโทรแจ้ง จากท่าเรืออ่าวนิดมาประมาณ